ครับพวกเราวาเลนไทน์นะครับจากจังหวัดอ่างทองนะครับขอกราบสวัสดีและขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานทานเลี้ยงวันนี้ก็ เป็นงานนะครับอุปสมบทของพระนาคนรงค์เพชรแจ่มนะครับวันนี้ทางพวกเรานะครับขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าภาพอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติจัดหาพวกเรามาประดับเกียรติในงานนี้นะฮะ ฟังงานเพลงสตริงช้ากันทั้งสองสามเพลงนะฮะวันนี้ตอนแรกท่านเจ้าภาพบอกว่าใจหายมากๆว่ามีฟ้าฝนเนี่ยโปรยปลายลงมาเล็กน้อยนะฮะแต่วันนี้ด้วยบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับก็ได้ปัดเป่าไปแล้วตอนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้นั่งชมนั่งทานกันอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับ แล้วประชาสัมพันธ์ไปยังท่านเจ้าภาพอีกสักนิดหนึ่งนะครับ กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้านน้ำนะครับ อขอน้ำด้านหลังเวทีนะฮะเป็นพลลิตนะครับสักหลายๆโหลหน่อยก็ดีครับ ช่วงนี้ฟังงานเพลงช้าๆกันนะครับ
สวัสดีครับ ตอนฝนที่ตก ฟ้ายังรู้จักรอ นึกแต่ใจ ของน้อง คือเงียบจอยแท้นอ จากที่เป็นที่ตายร้ายดีในกทม ที่ให้รัก หรือที่ให้รอ ก็บอกกันเบิ่งบ่ไร คนได้แต่ขอ น้อยใจเก่งดอกเด หรือพี่ปานกิเลสหล่อสู้เด็กเทพไม่ได้ ยิ่งเวลาโทรหา สำเนียงผู้จาเปลี่ยนไป หรือว่าเพราะความห่างไกล ให้หัวใจ ห่างเหิน ยามฝนละเลือนวันน้องลืมนมมือโค ราช ถ้ารถก็ไม่จักบากรุงเทพโคราชคือกลับยากเกิน หากไม่